มาแล้ว
โอ้ คุณก็เหงาอย่างเดียวเลย
ค่ะ อ่าเหนื่อยไหมนะตั้งแต่เช้าเดี๋ยวเรามา say hello กัน
เออ ครับ ครับ
ทักทายกันก่อนชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรครับ
ครับ
ครับผมชื่อผมชื่อปรัชนะครับผม
เหมือนเราไม่เคยเจอกันมาก่อน
ไม่เคยเจอครับ
เหมือนเราแบบแบบ first meet กันเลยนะคนแรกเลยอย่างเงี้ยอ่านะครับมาจากไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่ามาจากหมายถึงที่เรียน
บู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 
อ๋อบูธนะครับ Dek-D's Store นะครับอยู่ที่ห้าสิบเก้าหกสิบนะครับไปเจอกันได้นะครับผม
ครับ เน่แวะไปหาได้นะคะ วันนี้เนี่ยทางบูธเรามีอะไรพิเศษบ้างก่อนที่จะไปถึงเพื่อนเอาทีละคนก่อน
ก็ถ้าเกิดจะพิเศษที่สุดก็ต้องพวกผมเนี่ยแหละครับเป็นพวกเขาครับ
ครับ เออเนี่ยแหละชอบตรงนี้แหละชอบการขายของเลยเนี่ย
เออ เออ อยู่ได้อ่ะอยู่เป็นอ่ะ
เอออยู่เป็นนะอยู่
เป็นเป็น
อยู่เป็นอ่ะ
เป็นนะเออนะคะ
เออ
ครับ
รอบเช้าเห็นมีสมุดมา
อ่ะ
โปรโมชั่นพิเศษ
อ่ะฮะ
แต่รอบบ่ายเนี่ยเขาไม่ถือสมุดมาแล้ว
อ่
อ่ะ
เพราะกลัวเห็นไม่ชัด
า
อ๋อ
เพราะกลัวสายตาสั้น
อืม
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ครับผม
อันนี้มันอะไรไหนเล่าสู่
อันนี้นะครับก็เป็นโปรโมชั่นของทาง
ครับ
Dek-D's Store ในวันนี้เท่านั้นนะครับ
ครับผม
ซึ่งเพื่อนๆของผมนะครับแต่ละคนจะอธิบายให้ฟังนะครับ
ครับผม
อ่า
มา
ส่งต่อไอ้ความ
เพื่อนส่งเร็วมาก
บอกว่าไอ้ความยากลำบากเอาไปคนต่อไป
เพื่อน เพื่อนส่งเร็วมากอ่ะเปิดป้ายนิดนึงคนอื่นเขาจะได้แบบเออเห็นชื่อเห็นแค่ถ่ายรูปไปจะได้ติด
ครับ สวัสดีครับชื่อบีเวอร์นะครับผม
จ้ะ ครับผม
ก็วันนี้จะมีอ่าสมุดกระดาษคำตอบแนะนำของ TCAS นะครับผมก็
ครับ
จะแบ่งเป็นสีน้ำเงินและก็สีส้มนะครับผมสีน้ำเงินเนี่ยก็จะใช้สำหรับเอ่อ
ไหนดู อ่า
GAT PAT นะครับแล้วก็วิชาสามัญครับผมส่วนสีส้มก็จะเป็นโอเน็ตแล้วก็วิชาเฉพาะแพทย์ครับ
ก็คือเอาไปลองฝนดูไปลองซ้อมที่บ้านนะคะแต่เข้าเครื่องตรวจไม่ได้บ้านเราไม่มีใช่ไหมดูด้วยตัวเอง
ใช่ใช่
เช็คเอาเช็คเอาอ่าเช็คเอาเช็คเอา สมัยเรียนเราก็มีนะแสดงว่า